น้อยลงทุกวันเลยนะเนี่ย
ฮะเขาขอโทษนะเตงที่เขาเปลี่ยนไป เขาไม่ได้มีใครเลยนะ จริงๆ ไม่เคยรักตัวเองน้อยลงเลยนะ ที่เธอได้ยินมาก็แค่ข่าวลือ คนก็ชอบพูดไปเรื่อย
ฉันหมายถึงเวลานอนของฉันเนี่ย น้อยลงทุกวันเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนทำแต่งาน เอ๊ะรู้สึกแกจะเลิ่กลั่กผิดปกตินะ
ไอ้หัวครก
ฮัลโหล ไอ้เกลอ สบายดีเปล่าวะเพื่อน <laughs> คือข้าว่าจะขอยืมตังเองสัก500อ่ะ มีเปล่าวะเพื่อน เดี๋ยวคืนให้วันที่25นี้นะ ฮะ นี่เองยังมีหน้ามากล้ายืมข้าอีกเหรอวะเฮ้ย หือ อะไรวะ ข้าเพิ่งยืมเองหนนี้หนแรกเองนะเว้ย ไอ้เกลอ แค่ข้าลดตัวมาเป็นเพื่อนกับเองใน Facebook นี่ก็ดีขนาดไหนแล้ว เองจำได้ปะสมัยป.3 ข้าขอยืมยางลบเอง เองไม่ให้ แล้วพอขึ้นป.4 ข้าขอลอกข้อสอบเอง เองไม่ให้ลอก แถมด่าข้าว่าโง่ อื้อหือ เจ็บจี๊ดอะสมัยนั้น ฮึทุกอย่างข้าจำได้นะเว้ยเฮ้ย
ไอ้หัวครก
ในค่ำคืนหนึ่ง ผมกำลังนั่งเล่นเพลินๆอยู่ในบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วค่ำคืนนี้ไร้ซึ่งแสงจันทร์ บรรยากาศโดยรอบดูจะมืดมิดวังเวงและน่ากลัว ในทันใดนั้น จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคนเรียกอยู่นอกบ้าน แต่ผมจำได้ว่าย่าเคยสั่งไว้ ในยามค่ำคืนวังเวง หากได้ยินเสียงคนเรียก ห้ามขานรับเด็ดขาด ในรุ่งเช้าวันใหม่ ตอนผมเปิดประตูออกมาดู ปรากฏว่า พ่อนอนอยู่หน้าบ้านไม่ได้เข้าไปในบ้านตลอดทั้งคืน
ไอ้หัวครก